สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับข่าวนอกสนามนะคะ วันนี้นะคะก็ยังคงจับประเด็นร้อนนะคะในส่วนของนักเตะอยู่ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมาคลายร้อนได้นะคะ ทั้งอากาศทั้งข่าวต่างๆนะคะ ที่เราหยิบยกขึ้นมาพูดถึงกันค่ะ เริ่มด้วยนะคะเกี่ยวกับหนุ่มคนนี้นะคะ เอ็มบัปเป้นะคะ แจงไม่คิดออกจาก เปแอสเช ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสอย่างต่อเนื่องนะคะในเรื่องของการย้ายทีมของเอ็มบัปเป้ค่ะ ใครๆก็รู้ใช่ไหมว่าตัวเขาเองเนี่ยฝีมือดี หลายๆทีมนะคะก็สนใจนะคะ แล้วก็อยากได้เขาเนี่ยไปร่วมทีมด้วย ไม่แพ้กับทีมยักษ์ใหญ่นะคะของทางลาลีกาสเปนค่ะ อย่างเรอัลมาดริดเนี่ยก็สนใจเอ็มบัปเป้เช่นกันค่ะ เนื่องด้วยในช่วงที่ผ่านมานะคะ กระแสการย้ายทีมการซื้อขายตัวนักค้าแข้งเนี่ยค่อนข้างเยอะ เอ็มบัปเป้ก็อยู่ในนั้นด้วย แต่อย่างไรก็ตามค่ะล่าสุดนะคะ เจ้าตัวเนี่ยเขาก็ออกมาพูดถึงนะคะ อนาคตของตัวเขาเองนะคะ แล้วก็ยังคงย้ำนะคะกับสื่อดังนะคะ แฟรงค์ที ทางนักข่าวนะคะถามว่าก้าวต่อไปของเขาเนี่ยเป็นยังไง เขาก็ตอบแล้วนะคะว่าการเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ผมเคยไปถึงรอบชิงชนะเลิศ รองชนะเลิศ ก่อนรองชนะเลิศรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ผมทำมาหมดทุกอย่าง ขาดแค่การเป็นแชมป์ นั่นคือทั้งหมดที่ผมต้องการ นักข่าวก็ถามว่าที่ไหนนะคะ ที่ปารีส ผมคือปารีเซียง และยังมีสัญญาอยู่กับ เปแอสเช ความแน่วแน่ของเอ็มบัปเป้นะคะ แน่นอนว่าเขายังคงอยากพาทีมนะคะ ไปสู่การได้ถ้วยนั่นเอง หรือว่าการเป็นแชมป์ เชื่อว่าเขาเนี่ยน่าจะคงปักหลักอยู่เปแอสเชไปเรื่อยๆนะคะ มันก็ต้องรอลุ้นกันค่ะว่าในฤดูกาลหน้าปีหน้าเนี่ย เขายังคงตั้งมั่นอยู่กับทีมเดิมหรือไม่ และถ้าอยู่กับทีมเดิมและเขาคว้าแชมป์ เขาจะเปลี่ยนใจไปอยู่ทีมอื่นอีกหรือไม่นะคะ ต้องมาดูกันค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับอีกข่าวหนึ่งเนาะ เป็นข่าวในเรื่องของมาเนนะคะ ที่ซัดซาเนเพื่อนร่วมทีมค่ะ แต่จะเนื่องด้วยอะไรและบทลงโทษมีอะไรมาฟังกันดีกว่าค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าทางทีมเสือใต้นะคะกำลังร้อนเอามากๆพอๆกับอากาศ สี่สิบถึงห้าสิบ องศาเลยค่ะ ซาดิโอมาเน่นะคะ คนนี้เขาเป็นดาวยิงตัวเก่งของสโมสร เกิดมีปากเสียงกับลีลอยซาเน่นะคะ คนนี้ก็เป็นปีกนะคะ สัญชาติเยอรมันค่ะ คนนี้เป็นเพื่อนร่วมทีมของเขานะคะ อยู่ๆเนี่ยเขาก็ ลงมือกันนะคะ ตบแล้วก็ต่อยนะคะ ตัว มาเนไปอีกด้วยนะคะ นั่นก็คือ อ๋อขอโทษค่ะ มาเนเนี่ยเขาลงมือนะคะ ตบตีนะคะ ซาเนเพื่อนร่วมทีมที่บอกไปเนาะ โดยที่จากในในทางแคมป์เสือใต้นะคะ ซาดิโอมาเน่ก็เลยถูก ลงโทษนะคะ โดยการตัดชื่อออกจาก ทีมนะคะ โดยทำให้เขาเนี่ยไม่ได้ลงเล่นนะคะ ในเกมบุนเดสลีการอบเปิดบ้านนั่นเอง แล้วก็ยังถูกปรับเป็นเงินอีกจำนวนหนึ่งนะคะ แต่ยังไม่ทราบว่าเท่าไหร่ ทางสื่อของเยอรมันอย่างบิลนะคะ เขาก็ มาเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่า ได้มีคำพูดที่ดูถูกนะคะ มาเนออกมาจากปาก ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้นะคะ โดยคำพูดของซานีที่พูดออกมานะคะ น่าจะเป็นคำว่า black cheese นะคะ หรือ black cheese นะคะ ถ้าแปลออกมาเนี่ย น่าจะเป็น ไอ้ดำห่วยนะ ซึ่งคำพูดนี้นะคะ ไม่ค่อยดีนักนะคะ แล้วก็เป็นคำพูดที่ดูจะเหยียดผิวเอามากๆนะคะ ก็เลยคาดว่านี่อาจจะเป็นการ หรือว่าเป็นสาเหตุนะคะ ที่ทำให้ มีการลงไม้ลงมือหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็จะต้องรอนะคะ การสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ ว่าเหตุการณ์นี้มันมีแค่นี้จริงๆหรือเปล่า หรือมีคำพูดอะไรมากกว่านั้น หรือ ซาเนเนี่ย เขา ไปทำมาเนก่อนหรือเปล่าอ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้น้องก็ต้องรอการสอบปากคำเพิ่มเติมในส่วนนี้นั่นเอง เอาเป็นว่า คำพูดนะคะ ก็ไม่น่ารัก การลงไม้ลงมือก็ไม่สนับสนุนให้ทำแบบนี้นะคะ สุดท้ายการที่เราแต่เขาเราก็กลับถูกลงโทษเอาซะเองนะคะ ทั้งที่เหตุผลอาจจะเพราะโดนว่าโดนพูดจาเสียดสีหรือเปล่า อืม ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเรื่องนี้จบยังไง แต่อย่างน้อยนะคะ ก็โดนลงโทษไม่ให้ลงเล่นในรอบเปิดบ้านไปแล้วค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ ที่ เราได้หยิบจับมาอ่านกันสามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้นะทุกคน วันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ฝาก ติดตามแล้วก็ ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ